สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ พบกับผมตัว BKK จากร้าน Bkkspeed นะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะเป็นคิวของหมวก HJC นะครับผมวันนี้เป็น request จากทางบ้านนะครับให้รีวิวหมวกตัวนี้นะครับ HJC FG JET นะครับผมต้องเกริ่นก่อนว่าหมวกใบนี้เป็นหมวกOpen Face นะครับก็ในภาษาชาวบ้านอย่างของผมเรียกก็คือหมวกครึ่งใบนะครับแต่ว่าหลายลูกค้าหลายคนถามเอ๊ะนี่มันไม่ใช่หมวกครึ่งใบครึ่งใบมันต้องแบบเป็นกะลาอะไรเงี้ยแต่ว่า ของเขาจะเรียกหมวกอันนี้ว่าเต็มใบแบบเปิดหน้าอะไรเงี้ยเหมือนตามภาษาแบบ ทางการนิดนึงเวลาไปขอมอกเงี้ยตัวนี้จะเรียกว่าหมวกเต็มใบแบบเปิดหน้าถ้าเป็นฝรั่งเขาก็เรียกว่าสไตล์เจ็ตนะครับหรือสไตล์ four third เขาเรียกอะไร3/4อะครับ ก็คือเป็น3/4นะครับอันนี้ผมก็ให้ดูหมวกคร่าวๆนะครับรอบๆก่อนแล้วกัน ตัวนี้ FG JET นะครับด้วยรหัส FG เนี่ยย่อมาจาก Fiberglass นะครับ ตัวนี้ถ้าผม พูดถึงวัสดุของมันจริงๆมันก็จะเป็นวัสดุของตัว Advanced Composite Fiber and Aramid นะครับก็คือเป็นส่วนผสมของไฟเบอร์กลาสต่างๆแล้วก็มี Aramid ที่เป็นคล้ายๆกับคาร์บอน Kevlar นะครับผม มีส่วนผสมของมันไม่ได้ในเรื่องความเบาเท่าไหร่แต่ว่าเน้นเรื่องของความแข็งแรงก็ใช้ส่วนผสมของ layer ของไฟเบอร์ต่างๆแล้วก็เอามาประกอบกันนะครับเป็นหมวกตัวนี้โดยรูปทรงแล้วนะครับถ้าเห็นจากด้านหลังเนี้ย แล้วก็ช่องลมเงี้ยจะคล้ายๆกับตัว Alpha 10 นะครับ Alpha 10 นะครับก็คือเป็นรูปทรงของตัวท็อปที่เอามาลงอยู่ในตัว Open Face แล้วกันนะครับเห็นไหมครับอันนี้เห็นไหม Advanced Kevlar and Fiberglass Matrix Composite Wave Shell นะครับตัวนี้ก็คือให้ของความแข็งแรงที่ค่อนข้างดีตัวนี้ไซส์ M น้ำหนักอยู่ที่ 1,400 กรัมก็ถือว่าเป็นหมวกที่กลางๆนะครับหมวกครึ่งใบส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณ 1,300 1,400 นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ 1,400 ก็ถือว่าไม่หนักไม่เบานะครับแล้วก็ให้ความแข็งแรงเรื่องของการ กระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับซับแรงกระแทกค่อนข้างดีแล้วก็2ก็คือ มีช่องลมที่ระบายค่อนข้างเยอะนะครับก็คือมีช่องลม2ช่องตรงนี้เป็นแบบลักษณะของการหมุนนะครับ ตัวนี้หมุนเพื่อเปิดปิดแล้วก็มีช่องลมข้างบนอีก1ช่องนะครับ ก็หลังจากที่ได้ทำการทดสอบก็คือตัวช่องลมเนี่ยรับลมได้ค่อนข้างดีทำให้หมวกข้างในเนี่ยเย็นนะครับเย็นสบายนะครับก็คือตัวนี้มีการทดสอบผ่านอุโมงค์ลมด้วย ชื่อว่า ACS ก็คือเป็นเรื่องของการทดสอบเกี่ยวกับ ventilation system ก็คือมีการพัดความร้อนความชื้นที่อยู่ในหัวจากด้านหน้าเนี่ยไปด้านหลังแล้วก็ไปออกท้ายหมวกนะครับตรงนี้ช่องมันจะมีช่องอยู่นิดนึงนะครับมันจะไม่ได้โชว์ว่าเป็นช่องขนาดนั้นแต่ว่ามันออกแถวๆนี้นะครับแล้วก็มีสปอยเลอร์ตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับคนที่ขี่รถ Big Scooter นะครับก็คือทำความเร็วสูงเช่นพวก Forza 300 XMAX 300 T-Max นะครับอะไรอย่างเงี้ย Burgman BMW อะไรประมาณนี้ก็คือสไตล์หมวกสกูตเตอร์ touring นะครับก็คือทำความเร็วได้นะครับก็คือตัดลมได้ค่อนข้างดีนะครับเก็บเสียงดีประมาณหนึ่งถ้ากรณีที่เปิดช่องลมก็จะมีเสียงเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าก็ถ้าปิดหมดนะครับปิดช่องกลางอะไรเงี้ยหรือปิดแถวเนี้ยก็จะทำให้เก็บเสียงได้ดีนะครับผมแล้วก็ ส่วนอื่นๆ ตัวนี้วัสดุนะครับ มีเปลือกทั้งหมด 3 เปลือกนะครับ T shell size คือเป็น S นะครับแล้วก็ ML แล้วก็ XL นะครับผมแล้วก็ ตัวนวมภายในเป็น anti bacteria นะครับ Silver Cool นะครับตัว Silver Cool เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องที่ว่ามันจะสามารถระบายความร้อนความชื้นได้ค่อนข้างดีนี่อะไรนะนวมภายในข้างบนช่องลมเนี่ยเห็น EPS foam ข้างในไหมครับสีดำๆเนี่ยมันจะเป็นร่องเลยนะครับก็คือ ลากจากที่ตัวเนี่ยช่องลมเนี่ยมันก็จะผ่านตัว รูเห็นไหมมันจะมีรูอยู่นะครับแล้วก็ลมพัดผ่านเข้ามาครับเอาความร้อนความชื้นที่มันแบบอยู่ตรงหัวตรงนี้ก็คือเวลาเราขับเนี่ยหัวมันจะร้อนนะครับก็คือความร้อนมันจะลอยขึ้นสูงแล้วก็ พอลมมันผ่านปุ๊บมันก็จะออกไปทางด้านหลังนะครับค่อนข้างโอเคนะครับตัวนี้ มีนวมเว้าหูนะครับสำหรับบลูทูธ ไม่รู้มองเห็นไหม ตรงเนี้ย ผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าถ้าจับลงไปในตัวเนื้อโฟมเนี่ยผมแกะให้ดูดีกว่า ไหนๆก็แกะละ เห็นไหมครับนี่เนี่ยก็คือเป็นโฟมเว้าลงไปสำหรับบลูทูธนะครับ ช่องค่อนข้างกว้างใหญ่นะครับก็นวมภายในก็สามารถถอดซักได้ 2-3 ชิ้นเลยแก้ม2ข้างแล้วก็นวมบนนะครับผมแล้วก็สายรัดคางเป็นแบบ grip lock micro bucket นะครับก็คือ grip lock นั่นแหละ หลายยี่ห้อก็เรียก Quick Release เป็น Grip Lock ตัวนี้ก็ผ่านมาตรฐาน ECE นะครับค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้วนะครับหลายคนกลัวว่าเอ๊ะทำไมอย่างเงี้ยมันก็มีหลายเกรดนะของ HJC เขาก็เป็นเกรดที่ผ่าน ECE นะ ในกล่องก็มีแค่ถุงผ้านะครับกับใบรับประกันนะ อันนี้เป็นลายใหม่ปี 2019 แล้วก็คาบเกี่ยวมา 2020 ด้วยนะครับในเว็บไซต์ของทาง HJC เมืองนอกครับก็ยังใช้รุ่นนี้อยู่นะครับก็ไม่มีการเปลี่ยน เขาเรียกอะไรไม่เปลี่ยนมีการเปลี่ยนดีไซน์แต่อย่างใดชิวหน้านะครับป้องกันแสง UV 99% นะครับอ๋อลืมบอกไปตัวนี้มีแว่นภายในด้วยนะครับ เป็นแว่น2ชั้นอย่างนี้เห็นไหมครับ เป็นแบบ3 step นะครับ แว่นก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตทำให้ดูนะครับมี step เนี่ยดึงลงมาอย่างนี้ครับ1 2นะครับพอ step ที่3เนี่ยต้องกดปุ่ม release หน่อย1 2แล้วก็3ปกติก็ให้ใช้แค่2ก็พอครับถ้าคิดว่ามันลงมาไม่ลึกพอก็เอา3นะครับตัวแว่นมันก็จะลงมาประมาณ1 2 3ก็จะลงได้อีกนิดหนึ่งนะครับตัวแว่นก็ค่อนข้างตัดแสงได้ดีนะครับสีออกชาๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองใส่กันดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับผม ตัวนวมภายในก็ถอดซักได้แล้วก็เป็นนวมที่เป็นแอนตี้แบคทีเรียระบายความร้อนความชื้นได้ดีนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาต ไม่ได้เอาโม่งมาขอลองใส่อย่างนี้เลยแล้วกันเดี๋ยวจะบอก feeling ว่าเป็นยังไงนะครับผม ตามสไตล์ HJC ครับนวมจะค่อนข้างแน่นนะครับ แล้วก็แต่ว่าช่วงหูเนี่ยพอดีตะกี้ที่เราดูไปก็คือมันเว้าหูค่อนข้างโอเคนะครับ ใส่แว่นง่ายใส่แว่นก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับผมยาวมากเลยนะข้างหน้าติดผม <laughs> ก็คือเกี่ยวหูปกติ นะครับผม วินาทีที่ใส่ลงไปรู้สึกว่าตัวหมวกเนี่ยมันครอบลงไปในหูเลยนะครับรู้สึกเสียงอื้ออึงเขาเรียกอะไรมันก้องเพราะว่ามันเป็นช่องตรงหูพอดีแล้วก็นวมของ HJC เห็นไหมครับว่าตรงนี้มันจะบีบเข้านิดนึงตามสไตล์ของ HJC แต่ไม่ได้บีบแก้มนะบีบตรงช่วงกรามนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไร รู้สึกใส่แล้วก็ไม่มีการเหวี่ยงกระชับดีนะครับผมเอาแว่นลงตัวนี้ทรงค่อนข้างสวย ทรงค่อนข้างสวย นะครับผม ด้านหลังนี้สวยเลย เดี๋ยวผมลองเอาแว่นลงนะครับลองเอาแว่นลง สอง step ผมถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่ว่าบางคนไม่ชอบให้มันแบบมีข้างล่างตรงนี้นิดหนึ่งเราก็ทำการเปิด step ที่3นะครับ ลงมาอีกนิดหนึ่งเห็นไหมปิดจมูกผมแล้ว แต่ว่า shield มันก็จะงุ้มเข้ามาเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับคนที่ใส่แว่นใหญ่ผมว่าแว่นผมก็ใหญ่แล้วแหละ แว่นผมทรงโตประมาณหนึ่งนะครับใครที่ใส่แบบทรงแบบคลาสสิกโบราณนิดนึงมันก็จะใหญ่กว่านี้นะครับแล้วมันก็จะทำให้ชนกับขอบแว่นอันนี้ผมถือว่าโอเคนะครับเต็มตาไม่หลอกตานะครับสบายตามองไปเนี่ยผมมองแฟลชแสงไฟก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าเป็นหมวกที่ดีนะครับการเปิดปิดขึ้นลงครับตรงเนี้ย มันจะทำมาเป็นลิ่มทั้งหมดเลยนะครับก็คือมันจะคล้ายๆกับให้เราสัมผัสได้แบบผมชอบมากเพราะบางยี่ห้อมันจะไม่ได้ทำตรงนี้นะครับมันจะทำเป็นแค่เดือยจับอันนี้มันเหมือนกับเป็นสันขึ้นมาทั้งหมด ก็รู้สึกเปิดปิดง่ายนะครับ step ค่อนข้างโอเค อันนี้ถือว่าโอเคตัวนี้ก็เหมาะในราคาผมลืมพูดถึงราคาไปตัวนี้ราคาค่อนข้างโอเคเลยนะครับเป็นวัสดุไฟเบอร์กลาสผสม Kevlar เนี่ยราคาตัวนี้ให้ทายเท่าไหร่ ไม่ถึงหมื่นนะครับตัวนี้อยู่ที่ 6,500 บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเป็นหมวก สไตล์ครึ่งใบที่ให้วัสดุที่ไม่ใช่พลาสติกแล้วก็ราคาไม่ถึงหมื่นถ้าเป็นอะไรสไตล์นี้ก็ 19,000 นะครับโชเอะก็ประมาณ 16,000 17,000 อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับผม shield นะครับสามารถถอดได้อย่างง่ายคล้ายๆพวกตระกูลของ Alpha 11 เลยนะครับก็แค่ กดตรงนี้เห็นไหม กดตรงนี้กดหนึ่งที่ปุ๊บ shield ก็หลุดแล้วเห็นไหมครับเวลาใส่ก็แค่เอาใส่เข้าไปในร่องนะครับ แล้วดึง แค่นี้เอง อันนี้ผมทำมือเดียวก็ไม่ถนัดก็ทำสองมือก็จะง่ายกว่า ปึ๊บแค่นี้เองเปิดเข้าเปิดออกง่ายนะครับ หมวกก็ใบไม่ใหญ่นะครับผมค่อนข้างถือว่าพอดีหัววัสดุไฟเบอร์กลาสน้ำหนัก 1,400 กรัมถ้าเป็น XL M กับ L ก็เป็นเปลือกเดียวกันก็ไม่ได้หนักต่างกันถ้าเป็น XL ก็ประมาณ 1,500 ผมว่าเป็นหมวกที่โอเคตอนนี้ของค่อนข้างจะหมดแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็รอทาง HJC รอนำเข้าของเข้ามาเพิ่มนะครับตอนนี้เป็นสีขาวนะครับก็จะมีสีดำที่ตรงนี้เป็นสีเขียวมะนาวนะครับเป็นดำด้านแล้วก็ดำด้านเทานะครับตัวนี้ ลายชื่อ Paton นะครับมี MC10 MC4 แล้วก็ MC5 นะครับมี3ลายอยู่ตอนนี้อนาคตอาจจะมีลายอื่นเข้ามาเพิ่มนะครับแต่ว่าในเว็บของ HJC ก็คือตัวนี้เป็นลายล่าสุดแล้วนะครับอาจจะมีสีล้วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ราคาก็จะเท่าๆกันนะครับอันนี้ผมขอฝากตัว HJC FG JET นี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าสนใจยังไงสอบถามได้เลยนะครับผมวันนี้ก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับอ๋อลืมไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ